สีสรรค์โลกสวย ดำเนินรายการโดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
ชีวิตมีค่า ลูกรู้ไหมว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดคือชีวิต ไม่ว่าชีวิตของเราหรือของใครล้วนมีค่าทั้งสิ้น มีค่าทั้งแก่ตัวเองและแก่คนอื่นด้วย ดังนั้นในศีลห้าท่านจึงยกเรื่องเว้นจากการฆ่าสัตว์ไว้เป็นข้อแรกนะคะ เพราะเห็นว่าชีวิตสำคัญนั่นเอง เพราะฉะนั้นจึงไม่ควรฆ่า ไม่ควรเบียดเบียนชีวิตกัน เมื่อลูกรู้ว่าชีวิตมีค่าอย่างนี้แล้ว จึงควรรักษาและทนุถนอมชีวิตให้ดีขึ้น การกตัญญูต่อตัวเองนะคะ จากที่เคยได้นำมาพูดให้ท่านผู้ฟังได้ฟังไปแล้วหัวข้อนั้นเนี่ยนะคะ เป็นการถนอมชีวิตอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งก็คือพยายามใช้ชีวิตให้มีค่า ด้วยการทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและคนอื่นให้มากที่สุด อย่างนี้จึงจะเรียกว่าใช้ชีวิตคุ้มค่า ไม่ใช่ใช้ชีวิตแบบฟุ่มเฟือย เที่ยวเตร่หาความสำราญ หรือสัมมเลเทเมา หาแก่นหาสาระชีวิตไม่ได้ แล้วบอกว่าใช้ชีวิตคุ้มค่า มิใช่อย่างนั้นเลย ใช้ชีวิตคุ้มค่าที่ถูก คือใช้ชีวิตไปทำประโยชน์ต่างหากนะคะ ก็ข้อมูลนี้ก็อยากฝากเนาะท่านผู้ฟัง เพราะปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าคนแบบเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ฆ่าตัวเองเนาะ ชีวิตมีค่าค่ะนะคะ ดูแลตนเองรักตัวเองให้มากๆนะคะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากหนังสือคำพ่อคำแม่ฉบับพิเศษสอนลูกให้รู้ชีวิตเขียนโดยพระธรรมกิตติวงศ์นะคะ บรรณาธิการโดยคุณเบญญวัฒน์